ตอนนี้สุอ่าไม่ใช่ศูนย์เก้าโมงเช้าสามสิบสองนาทีนะคะ ได้เวลาที่เราจะนำเสนอรายงานพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันสิ้นเดือน วันพุธที่ สามสิบ เมษายนนะคะ ตอนนี้ว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศ นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะ เข้ามาพร้อมที่จะรายงานข่าวพยากรณ์อากาศแล้วค่ะ Morning สวัสดีค่ะ คุณพัชรีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุภาวดีค่ะ
โอเค วันนี้เสียงเป็นยังไงบ้างคะ คนที่ชมไลฟ์อยู่ในเช้าวันพุธวันนี้ คอมเมนต์มาบอกสุภาวดีหน่อยว่าเสียงก้องอยู่อีกหรือเปล่า ยังไงฝากคอมเมนต์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เช้าวันพุธวันสิ้นเดือนอากาศดีนะคะ คุณพัชรีคะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวันวันนี้นะคะแล้วก็ช่วงเช้ายังถือว่าค่อนข้างปลอดโปร่งอยู่นะคะ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยสำหรับภาพแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
อ่าสำหรับภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะโทษนะคะวันนี้นะคะจะเห็นว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะคะอยู่ใกล้เราเนี่ยอยู่ทางด้านประเทศมาเลเซียนะคะหรือว่าอยู่ทางตอนล่างของภาคนั่นเองนะคะซึ่งแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะคะก็จะทำให้ในโซนของภาคใต้เรานะคะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันเพิ่มมากขึ้นในหลายๆพื้นที่นะคะ
ค่ะ
นอกจากเมื่อวานที่ทางด้านยะลามีอากาศที่เกณฑ์อากาศร้อนนะคะอยู่ที่หนึ่งเดี๋ยววันนี้มีโอกาสที่จะมีเพิ่มขึ้นทางด้านปัตตานีแล้วก็นราธิวาสด้วยนะคะค่ะ
ค่ะเรา
ส่วนพื้นที่
พื้นที่เชิญค่ะ คุณพัชรีคะ
ขอโทษค่ะส่วนพื้นที่อื่นๆทางตอนบนของประเทศไทยนะคะก็ถือว่ายังมีโอกาสที่มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดได้ในบางพื้นที่ค่ะ
คุณนาราสวัสดี morning วันพุธวันสิ้นเดือนพอดีเลยนะคะ คุณนาราขอบคุณที่เข้ามาติดตามฟังแล้วก็ติดตามชมรายงานพยากรณ์อากาศนะคะ ซึ่งในเช้าวันนี้ว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศ นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการ รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเราชมไปพร้อมๆกันค่ะ เราไปต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
อ่าในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมนะคะจะเห็นว่าเช้านี้นะคะภาคใต้โดยรวมนะคะจะเป็นท้องฟ้าที่ค่อนข้างปลอดโปร่งมีเมฆน้อยนะคะจะมีบ้างเล็กน้อยอยู่ทางตอนบนทางด้านเพชรบุรีกับด้านประจวบแล้วก็ตอนล่างเลยนะคะทางด้านยะลานะคะเล็กๆน้อยๆนะคะไม่เยอะมากค่ะ
คุณพงศักดิ์จากสุราษฎร์สวัสดีคุณบุญสวัสดีคุณบุญด้วยนะคะ คุณบุญชมรายงานพยากรณ์อากาศจากพื้นที่จังหวัดอะไรพูดคุยสอบถามคุณพัชรีได้เลยนะคะ เราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
จากเรดาร์ชุมพรตอนเช้านี้นะคะมีฝนเล็กน้อยนะคะอยู่ทางด้านอ่าวไทยหน้าจังหวัดชุมพรนะคะแล้วก็มีฝนปานกลางค่ะอยู่ทางด้านทะเลอันดามันแถวแถวหน้าจังหวัดระนองกับพังงานะคะอันนี้ก็ การเคลื่อนตัววันนี้ยังคงเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ดังนั้นทางด้านฝั่งทะเลอันดามันก็ฝนส่วนใหญ่จะอยู่ในทะเลส่วนฝั่งอ่าวไทยนะคะ เดี๋ยวที่เห็นอยู่นิดๆหน่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็หายนะคะ แล้วก็จะมีอีกทีในช่วงตอนเย็นถึงตอนค่ำนะคะ
อือฮึ ค่ะคุณกุ้งสวัสดีคุณกุ้งด้วยนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้นะคะเราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของตรังค่ะ
อ่าสำหรับภาพตรวจอากาศของเรดาร์ตรังนะคะ เราก็จะเห็นเป็นฝนกำลังอ่อนปานกลางนะคะ อยู่ทางด้านแนวเขาพะผ้านะคะ ตรงนี้นะคะอ่า มันจะเป็นลักษณะของฝนตามแนวเขา แล้วก็บวกถึงความชื้นด้วยนะคะ ความชื้นจะอยู่ตามเขาพะผ้า
อืม
เพราะว่าตัว ตัวเรดาร์ของ ตรังนะคะ จะด้านหลังเขาอาจจะเป็นจุดบอดนิดนึงทางด้านพัทลุงนะคะ อาจจะ
อือฮึ
ถ้ามีฝนเล็กๆน้อยๆก็จะมองไม่เห็น แต่ว่าเช้านี้ถือว่าปลอดโปร่งนะคะ ถือเพราะเราดูจากดาวเทียมควบคู่กันด้วยเราก็จะเห็นว่ามีเมฆที่น้อยนะคะ แล้วก็ไม่เจอเป็นลักษณะของเมฆฝนด้วยนะคะค่ะ
คือจะบอกว่าเส้นทางเขาพับผ้าตอนนี้เนี่ยอิจฉาพี่น้องชาวตรังมากเลยเวลาขับรถเนี่ยค่ะกลับบ้านถ้าอยู่พัทลุงกลับ กลับตรังเนี่ยมันก็จะต้องผ่านเส้นทางซึ่งเป็นเส้นทางที่อยู่แบบติดเขาใช่ไหมคะแต่ว่ามันตัดสวยงามนะคะคุณพัชรี
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
<laughs>
มันจะมี
เออ
ช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นท้องฟ้าปลอดโปร่งแบบนี้เนาะ เช้าเช้าจะมีหมอกค่ะพี่จิม
ค่ะ อื
จะมีหมอกนะคะ
ม
แล้วก็เอ่อโดยลักษณะของถนนนะคะค่ะถนนตรง่เขาพระพาดอะช่วงที่จุดเขาขึ้นสูงนะคะ
ใช ค่ะ
ต้นไม้อะเราเราเกือบสูงเท่าเรือนยอดของต้นไม้ ดังนั้นโอกาสที่เราจะเห็น
อืม
เห็น evaporation ก็คือการคายน้ำ
แปลว่าแปลว่าการคายน้ำโอเค
การคายน้ำของของต้นไม้แล้วขึ้นไปเป็นไอนะคะ ค่อนข้างบ่อยมาก
อืม อืม
ใช่ในช่วงนี้สามารถเห็นได้นะคะค่ะ
ค่ะใช่เห็นไหมคะดิฉันว่ามันเป็นเส้นทางที่สวยมากๆเส้นทางหนึ่งเลยทีเดียวแล้วก็มันเป็นเส้นทางที่เวลาอดไม่ได้ทุกครั้งเลยเวลาไปทีไรก็จะต้องหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายถ่ายคลิปเป็นไหมคะคุณพัชรีคุณพัชรีกลับบ้านบ่อยใช่ไหมคะเป็นไหม
เป็นไง
อืม
ก็ถ้าเมื่อก่อนอ่ะบ่อยมาก แต่ว่าตอนนี้ก็คือนานๆทีนะคะสองสามเดือนสี่เดือนอะไรเงี้ยกลับ
ถึงจะได้กลับบ้านใช่ไหมคะก็จะมีโอกาสได้ผ่านเส้นทางนั้นนะคะโอเคนะคะเห็นด้วยใช่ไหมคะคุณธนพรชัยถนนสวยถูกค่ะสวยจริงนะคะอันนี้แบบสวยจริงนะคะดิฉันว่าการเดินทางในประเทศไทยในแต่ละเส้นทางเนี่ยภาคใต้ก็จะเป็นเสน่ห์แบบหนึ่งนะคะภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ
นะคะ ใช่ใช่ ใช่ใช่
คือคือไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราอายุเยอะแล้วหรือเปล่าเราถึงมองเห็นสองข้างทางสวย
ถูกต้อง
เป็นไหมคะเป็นไหมคะคุณปัจจรีเกี่ยวไหมอะ
มัน เฮ้ยไม่ไม่ได้เพิ่งมองว่าสวยตอนนี้นะคะมองว่าสวยมาเว้ยหนูชอบเวลาไปไหนก็ชอบมองข้างๆนะคะวิวข้างๆทางนะคะหนึ่งก็ไม่ทำให้เมารถแล้วก็สองก็เอ่อเจอภาพที่สวยนะคะแล้วก็อีกอย่างช่วงเวลาที่ต่างกันจะเจอภาพที่สวยงามแตกต่างกันอย่างเช่นตอนพู
อืม อืมอืม ถ กถูกต้อง
ระอาทิตย์ขึ้นอ่าตอนพระอาทิตย์ตกแล้ว
พระอาทิตย์ตก ใช่ค่ะ
ก็โซนป่า แม้แต่ตรงอะไรนะขออีกนิดนึงแม้แต่ตรงปากช่องที่โซนที่เป็นเขาที่ต้องผ่านเขา
<laughs>
ไปอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะนั่งรถหรือนั่งรถไฟนะคะตรงนั้นก็จะ
สวย
ผ่านทีไรก็เป็นจุดที่สวยใช่ค่ะ
อืม อืมเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยเดินทางโดยรถนะคะขับรถไปเองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือรถไฟก็ลองลองชแวบดูทักทายคุณสุดที่รักของยูซูนะคะทักทายเข้ามารอฝนค่ะเดือนหน้าเห็นฝนตกน้อยที่สงขลาส่วนคุณอิสราคุณอิสราถามมาจากประดังเบซาว่าสัปดาห์นี้ประดังฝนจะตกไหมคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะเราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกเพราะว่าตอนนี้เรานอกเรื่องไปถึงตรังเพราะว่าคุณพัชรีเป็นคนเป็นสาวตรังแล้วก็เราใช้ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สถานีตรังก็เลยอดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ตลอด
<laughs> ประมาณนั้นโอเค
นิดๆหน่อยๆแต่ก็เลยไปเยอะนิดนึง <laughs> ค่ะ
<laughs> คือดิฉันเนี่ยเป็นคนชอบออกนอกเรื่องจริงไอ้เรื่องในเรื่องที่มันเป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะคนฟังคะคนที่ชมอยู่เฮ้ยอย่าว่ากันเลยดิฉันเป็นคนที่ชอบออกนอกเรื่องจริงมันมันอะไรนะมันได้ feel อ่ะมันสนุกมัน happy กว่าแบบพูดในเรื่องตลอดเวลา <laughs> อันนี้คิดเองนะไม่รู้คนฟังก็ชอบฟังถ้าชอบฟังบอกมาหน่อยว่าชอบฟังสุภาวดีพูดนอกเรื่องหรือว่าชอบพูดในเรื่องคุณอิสราบอกมาหน่อยคุณพงศักดิ์คุยมานิดนึงนะแล้วก็รวมถึงคุณนาราด้วยนะคะอ่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ในส่วนของภาคใต้ออกวันนี้ยังถือว่าฝนค่อนข้างน้อยนะคะมีฝนฟ้าคะนองได้บางแห่งนะคะแล้วก็ฝนส่วนใหญ่ค่ะเป็นฝนบ่ายค่ำดังนั้นพื้นที่ที่จะมีฝนตกในแต่ละอำเภอส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อด้านในนะคะด้านฝั่งด้านตะวันตกของแต่ละจังหวัดนะคะค่ะ
ค่ะคุณธน
ประมาณนี้นะ
ธนพรเนี่ยคนเดียวมั้งที่ชอบเพราะว่าคุณอิสราก็ไม่ตอบคุณยูซูก็ไม่ตอบนะคะแสดงว่าเราต้องพิจารณาแล้วดิฉันต้องพิจารณาตัวเองอะ ไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาวันนี้ค่ะคุณพัชรีคะ
อ่าในส่วนของจังหวัดสงขลานะคะก็จะเห็นว่ามีอ่าอันนี้แบ็กกราวด์หายโอเคค่ะก็จะเห็นว่าสงขลาเรานะคะก็จะมีเอ่อฝนได้แค่ร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะคะแล้วก็ฝนส่วนใหญ่อยู่ทางด้านอำเภอสะเดานาทวีแล้วก็สบายาสบายย้อยนะคะแล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่าส่วนใหญ่จะเป็นฝนบ่ายค่ำนะคะค่ะ
อือฮึ ค่ะไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานวัดได้ สามสิบหกจุดสอง องศาเซลเซียสนะคะ ที่ สนามบินกระบี่จังหวัดกระบี่นะคะ แต่ในโซนของภาคใต้ออกเราก็ไม่น้อยหน้ามีเกณฑ์อากาศร้อนอยู่หลายพื้นที่เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพชรบุรีนะคะ
ค่ะ
ที่อำเภอเมืองนะคะ
อือฮึ
หนองพลับนะคะ แล้วก็โซนโซนชุมพร
ค่ะ
โซนสุราษฎร์ที่สนามบินสุราษฎร์ แล้วก็ยังมีทางด้านนครนะคะ ก็ยังมีเกณฑ์อากาศร้อนในกระจายกระจายไปในหลายพื้นที่นะคะ
คุณอวยชัยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้เมื่อวานนี้เอ่อของวันนี้ค่ะ สามสิบ เมษายนค่ะ
ค่ะสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วัดได้ ยี่สิบสามจุดศูนย์ องศาเซลเซียสนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่อื่นก็จะไล่ๆกันนะคะ อยู่ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะคะ
อือฮึค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นอุณหภูมิที่กำลังสบายใช่ไหมคะ ยี่สิบสาม ประมาณนี้กำลังสบายอือฮะค่ะ
ใช่ค่ะ
ปิดท้ายปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้ค่ะ
สำหรับปริมาณฝนนะคะ เมื่อวานค่ะ วัดได้มากสุดนะคะ ศูนย์จุดสอง นะคะ มิลลิเมตรนะคะ
น้อยมาก
ที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ใช่ค่ะ เมื่อวานมีฝนน้อยนะคะ
ค่ะ
มีฝนลงทางน้อยนะคะ แต่บางพื้นที่ก็จะมีบ้างในช่วงตอนเย็นๆนะคะ
คุณอวยชัยถามมาจากชัยบุรีสุราษฎร์ไม่ได้ถามมั้งคะ แต่แค่เล่าให้ฟังว่าอากาศร้อนแต่เช้าเลยใช่ไหมคะหมายถึงเช้าวันนี้ใช่ไหมคะ ส่วนคุณอิสราถามเข้ามายังเอ๊ะไม่แน่ใจว่าคุณพัชรีตอบไปยัง สัปดาห์หน้าประดังเบซาฝนตกไหมครับ สัปดาห์หน้าหมายถึงเดือนหน้า พฤษภาคมฝนจะเข้าหรือยังคะคุณพัชรีคะ
อ่าถ้าเป็นโซนสัปดาห์หน้านะคะ ก็จะกลับไปอีกช่วงหนึ่งก็คือเป็นช่วงที่จะมีลมใต้และลมตะวันตกนะคะ เริ่มเข้ามาบ้างในช่วงของวันที่สามสี่นะคะ ดังนั้น
อือฮึ
โอกาสฝนของพื้นที่ที่อยู่ด้านในรวมทั้งสะเดาประดังเบซานะคะ
ค่ะ
ก็มีโอกาสที่มีฝนเพิ่มขึ้นนะคะนอกจาก
กาด อืม
ฝนเพิ่มขึ้นจากช่วงนี้นะคะ ซึ่งช่วงนี้ถือว่าฝนค่อนข้างน้อยนะคะค่ะ
ค่ะแล้วที่อำเภอเมืองสงขลาเพราะว่าคุณสุทธิรักษ์น่าจะถามมาจากอำเภอเมืองสงขลานะคะเห็นรอฝนอยู่อำเภอเมืองสงขลาเป็นยังไงคะเจอฝนเพิ่มขึ้นไหมคะคุณพัชรี
สำหรับตัวเมืองสงขลานะคะ แล้วก็ตัวที่ตัวอำเภอที่อยู่ตามแนวชายฝั่งของอ่าวไทย ช่วงนี้ยังถือว่าฝนน้อยอยู่นะคะ แล้วก็เอ่อ
ค่ะ
ถึงแม้ส่วนใหญ่มีฝนบ่ายค่ำแต่ส่วนใหญ่จะเป็นฝนด้านในซะส่วนใหญ่ ดังนั้นอำเภอเมืองรอไปอีกสักพักหนึ่งนะคะค่ะ
อือฮึ คุณยุ่นสวัสดีค่ะคุณยุ่นหายไปนะคะเพิ่งเข้ามาทักไม่แน่ใจว่ายังอยู่หรือเปล่าสุพรรณวันนี้เป็นยังไงบ้างคุณอารีสวัสดีคุณอารีด้วยค่ะสุพรรณภาคกลางเจอฝนไหมคะเพราะว่าคุณยุ่นเนี่ยเขาเป็นเกษตรกรทำสวนปลูกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพัชรีคะทางนู้นเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าสุพรรณภาคกลางจริงๆภาคกลางตอนบนค่ะจะมีโอกาสมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองยังได้อยู่แต่ว่าสุพรรณก็ติดค่อนลงมากลางๆนิดนึงนะคะก็ยังถือว่าอ่ามีน้อยมีน้อยนะคะแต่
อือฮึ อืม
ก็สามารถมีฝนบ่ายค่ำได้นะคะมีฝนฟ้าคะนองได้บางแห่งด้วยนะคะแต่แต่ถ้าถ้าเทียบว่าอ่าถ้าเป็นช่วงที่ฝนเยอะก็ยังถือว่าช่วงนี้เป็นฝนน้อยอยู่นะคะ
อืม อือฮึอากาศทางภาคกลางกี่องศาได้คะ
ภาคกลางเมื่อวาน
กรุงเทพ ค่ะ
ค่ะ ภาคกลางอ่าอันนี้ โอเคสำหรับภาคกลางโดยภาพรวมนะคะอย่างที่เราเห็นว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังอยู่ตอนทางด้านตอนบนดังนั้นตั้งแต่ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะคะ
อือฮึ
ตรงเนี้ยยังมีเกณฑ์ที่อากาศร้อนถึงร้อนจัดได้บางพื้นที่ดังนั้นส่วนใหญ่นะคะอากาศจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะแล้วก็พอติดบ่ายอะไรนะคะก็จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองซึ่งมีเยอะมีเยอะกว่าโซนภาคใต้นะคะอย่างที่เราเห็นคล้องกับในภาพถ่ายดาวเทียมด้วยสำหรับภาคใต้เรายังค่อนข้างน้อยแต่ในโซนของภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานเริ่มมีเริ่มมีเมฆก่อตัวขึ้นมาบ้างแล้วที่เป็นเมฆก่อตัวในแนวตั้งนะคะ
อืม ค่ะ อ๋อ ฝน อืม โอเคแสดงว่ามีฝนเยอะกว่าทางโซนภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเรานะคะเอาละค่ะครบถ้วนนะคะทุกข้อมูลที่มีคนฟังสนใจแล้วก็สอบถามข้อมูลเข้ามาสำหรับในการนำเสนอรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวันพุธสิ้นเดือน สามสิบ เมษายนขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมอยู่ในเวลานี้นะคะเรา on air สด เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์หาดใหญ่อยู่ต่างจังหวัดจังหวัดไหนก็ฟังรายการได้นะคะเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วก็คลิก indie dot on air dot one สามารถจะไปฟังเพลงเพราะได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและเช้าวันนี้ขอบคุณว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศนักอุตุนิยมวิทยานะคะชำนาญการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกไว้กลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าไหมคะคุณพัชรีหรือว่าสัปดาห์นี้
ใช่ค่ะ
สัปดาห์หน้า
เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
ค่ะแล้วเจอกันเดือนหน้านะคะพฤษภาคม <laughs> เดือนหน้าก็อีกหนึ่งวัน <laughs> โอเค โอเคขอบคุณนะคะคุณพัชรีวันนี้ขอบคือที่ที่ฉันหัวเราะได้นี่เป็นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าวันนี้มันไม่มีอุปสรรคอะไรที่ทำให้สุภาวดีมือเกร็งแล้วก็มือเย็นแล้วก็หัวใจสูบฉีดพอมัน smooth ได้แบบนี้เสียงมันไม่มีอุปสรรคอะไรเงี้ยดิฉันก็แบบ หายใจทั่วท้องหน่อยคุณพัชรีคุณพัชรีเป็นเหมือนกันใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ก็จะรับเรื่องยิ้มได้สบายอารมณ์ดี้ค่ะ
ยิ้มได ใช่สบายใจเพราะฉะนั้นขอให้เป็นอย่างนี้ทุกวันนะคะโอเคขอบคุณค่ะคุณพัชรีคะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆเลยนะคะและทำให้สุภาวดีมีเรี่ยวแรงมีกำลังใจที่จะนำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศนะคะเดี๋ยวฟังรายการต่อนะคะฟังต่อคลิก indie dot on air dot one ค่ะใครที่ชมอยู่ตอนนี้อย่าลืมกดให้คะแนนรัวๆเห็นไหมคุณคุณธนพรบอกว่าวันนี้ดีจริงค่ะเออวันนี้ดิฉันตื่นเช้าหรือเปล่าคะ ดิฉันเข้าออฟฟิศเร็วหรือเปล่าคะคุณธนพรดิฉันกลัวว่ามันจะอะไรตุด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 อะไรอย่างเงี้ยวันนี้ตื่นเต้นมากเลยกลัวว่ามันจะไม่ smooth นะคะกลัวว่ามันจะเป็นเหมือนเมื่อวานวันนี้ดีจริงขอบคุณคุณพัชรีด้วยที่ก็เตรียมข้อมูลนะคะ มาอย่างดีสามารถที่จะทำให้ภาพทุกภาพที่คนฟังคนชมอยู่ได้เห็นภาพไปทุกๆภาพนะคะขอบคุณมากค่ะฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะทั้งในช่องแพลตฟอร์มเดิมแล้วก็แพลตฟอร์มใหม่ขอบคุณนะคะ
ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศ ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปร่วมสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์